มาต่อที่การทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันศุกร์ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การงานของคนเกิดวันศุกร์ งานช่วงนี้จะมีปัญหามีความเสี่ยง แต่ยังโชคดีที่คุณได้เพื่อนร่วมงานดีที่ทำให้คุณทำงาน ฝ่าฟันอุปสรรคผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ช่วงนี้ชาววันศุกร์จะมีคนหยิบยื่นโอกาสสิ่งดีๆเข้ามาให้นะคะ การเงินให้ระมัดระวังจะเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องรถ จะซื้อของมีค่าให้กับตัวเอง มีสติในการใช้เงินให้มีความรอบคอบนะคะ คนมีแฟนคนรัก ช่วงนี้แฟนหรือคนรักจะให้การช่วยเหลือ การเงินช่วงนี้อย่าไว้ใจใครนอกจากตัวคุณเองนะคะ มาต่อกันในเรื่องของความรัก ช่วงนี้ชาววันศุกร์อารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่าย ในเรื่องของความรักช่วงนี้จะคิดแต่เรื่องผลประโยชน์ข้อแลกเปลี่ยน เช่นคุณอยากให้แฟนทำอะไรคนรักของคุณทำอะไรนะ ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอยู่เสมอทุกอย่างมันจะพูดง่ายขึ้นและจบได้เร็วขึ้นนะคะ ทุกอย่างจะง่ายถ้าพูดเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์แล้วก็เรื่องการเงินในช่วงนี้นะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์ ระมัดระวังคนที่คุณไว้ใจคนรักมีการหยิบของอะไรบางอย่างออกไปนะโดยที่ไม่บอกคุณ สุขภาพ ให้ระมัดระวังหงุดหงิดง่าย โมโหง่าย ปวดคอ ไหล่บ่า เกี่ยวกับพวกออฟฟิศซินโดรมนะคะ ให้ระมัดระวังการนอนไม่พอนอนน้อย ที่สำคัญช่วงนี้คุณจะมีปัญหาหัวเข่านะคะ สำหรับคนที่น้ำหนักมากให้ค่อยๆลดน้ำหนักนะคะ อาการปวดหัวเข่าของคุณจะดีขึ้น นี่คือการทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันศุกร์